สวัสดีค่ะ พา อี วี Fast ตอนนี้เราอยู่ที่ Neta อี วี Fast สาขารังสิตปทุมธานี วันนี้พาจะมาแนะนำกรณีลูกค้าชาร์จรถ Neta V ด้วยตัว Wall Box หรือชาร์จตามจุดสถานีชาร์จ แล้วเกิดกรณีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ดึงสายชาร์จไม่ออก อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ เรามีวิธีแก้ง่ายๆ ไปดูกันค่ะ ในกรณีถ้าหากว่าเราดึงหัวชาร์จไม่ออก เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวรถกันนะคะ เลือกรูปภาพรถ อยู่ในหัวข้อของการชาร์จ ถ้าหากว่ายังไม่ขึ้นคำว่าเสร็จ ให้เรากดปุ่มเสร็จ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือล็อกสำหรับหัวชาร์จให้กดคำว่าปลดล็อกหัวชาร์จเลยค่ะ แค่นี้ง่ายๆ ก็หัวชาร์จก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งวิธีกรณีฉุกเฉินก็คือสามารถที่จะเปิดฝากระโปรงรถด้านหน้าเลยค่ะ มาที่ช่องตัวแบตเตอรี่ มันจะมีตัวสลัก สายสลิงเล็กๆ ก็คือสามารถที่จะดึงแล้วก็ดึงตัวหัวชาร์จ แค่นี้ก็สามารถที่จะดึงหัวชาร์จออกง่ายๆ สำหรับสาระดีๆ แบบนี้พาจะมานำเสนอให้เป็นประจำ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่อง Neta ตามสไตล์สุวิภานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือต้องการทดลองขับรถไฟฟ้า Neta V สามารถติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ